สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายเย็นตะเวนโดงมาเฮือนน้องทรายเด้อค่ะเฮือนน้องทรายเพิ่นกำลังเกลือไก่เด้อพี่น้อง <laughs> เกลือไก่เพิ่น ไก่ไก่เลี้ยงไว้กิน ไว้กินห้ำไว้กิน พี่น้องมึงดูค่ะมีแต่รุ่นน้อยจนฮอดรุ่นใหญ่ ทั้งไก่ตีไก่ตีหม้อ อยู่ในห้างในคอกผู้ก็มีผู้ อันนั้นเหล้าโตมันบ่เคยทอน อันนี้เหล้าพงเพชรเนาะ มันปลูกไก่กันเนาะเฮ้ยสะพ่อแล้วสะ <laughs> กำลังเกลือไก่ จักโมงตอนนี้กำลังสี่โมงหาโมงหาโมงแรงหาโมงแรงเกลือไก่ พาลูกพาเต่ามาพุ่นนะแล่นมาเลยพุ่นนะ อยู่ฟังพุ่นก็มีบ่ คือเกลือหลายฟังแท้คือบ่เกลือฟังเดียว ซุ่มนี่ตอดหมูค้างไว้ ซุ่มค้างไว้ในซุ่ม ซุ่มไก่ตี ตอดหมู ตอดไก่เล็กไก่น้อย นี่แหละวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินน้ำไก่น้ำกานี่แหละ หากบ่ได้ขายดอกจักเลี้ยงให้หยังดอก เลี้ยงไปเบิ่ง เบิ่งดูพี่น้องไก่ก็มีความหักและหักลูกหักเต้า เบิ่งลูกเจ้าของ อ่าตีกันให้ไปซังบัดนี้นะ หากินไผกินมันก็เข้าบ่อึดบ่อยากว่าสิไปตีกันให้ไปหยัง อืม อืม เสื้อละไก่แม่แม่น้อยนะไก่อัน ไก่แม่ลูกอ่อนนะนี่ ไก่แม่ลูกอ่อนลูกกันน้อยๆมีแต่ไก่บ้านนะพี่น้องเอ้ยผู้ใดสนใจก็มาซื้อเด้อ เพิ่นบ่ขายดอก ดิฉันนี่แหละสิเป็นผู้ขาย มันหลายโพด พุ่นแล่นไปทางพุ่นแล้วพุ่นนะอยู่พุ่นก็มีอืม ไก่ ไก่เพิ่น ไก่บ้านทั้งหมดเด้อพี่น้องเอ้ยไก่บ้านแท้ๆ ต้มแซ่บ บ่ได้กินดอกเจ้าของก็ได้อีต้นเลี้ยงแล้วอีต้นขายก็บ่ได้ขายกินก็บ่ได้กินจักเพิ่นเลี้ยงให้พี่สัง <laughs> เลี้ยงพอดีมุดมัด ค่าข้าวปลายข้าวเปยก็เดือนหนึ่งเป็นพันพุ่นแหละปีหนึ่งก็ตกเป็นหมื่นพุ่นแหละ นี่เบิด คือบ่ไปให้อยู่หม้องเดียวกันเฮ้ย ค่ะ อันนี้ก็คือไก่ของน้องเพิ่นเป็นร้อยเพิ่นละพี่น้องเอ้ย ออกใหม่ก็มีนี่ฮะกระเบาะฮะกะอันนั้นออกมา คือจับยากแต่ละ
มันป่วยนะเศร้าของเขาที่เขาพิเศษ ป่วยรถชนมัน
โอ
รถ้มาหักลักเศร้าให้กินเขา คนเดียวมั้ง